โอ้โห ราคาคงเซอร์ไพรส์น่าดูเลยนะครับ มีรายงานล่าสุดบอกว่าเชลซีมั่นใจว่าจะปิดดีลมอยเซส ไคเซโดได้ในวันนี้ คาดว่าค่าตัวเกิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอนนะครับ อืมเอาละสิครับน่าเซอร์ไพรส์อีกแล้ว อันนี้เป็นรายงานข่าวใหญ่จากลูกพี่อย่างโรมาโน่ครับ บอกว่าเชลซีมั่นใจเลยว่าจะปิดดีลคว้าตัวมอยเซส ไคเซโดได้ภายในวันนี้ หลังจากการพูดคุยกับไบรตันตอนนี้ราบรื่นเป็นอย่างมากนะครับ การย้ายตัวของไคเซโดเป็นประเด็นที่น่าติดตามแบบสุดๆในช่วงที่ผ่านมาครับ เริ่มแรกคือเชลซีให้ความสนใจอย่างหนัก แต่การเจรจาค่าตัวกับไบรตันไม่ลงตัวจนมีข่าวใหญ่ว่าทางลิเวอร์พูลบิดสู้ครับพร้อมยื่นข้อเสนอสูงถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์แล้วไบรตันก็ตอบรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกัน เหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปครับที่ยืนยันว่าสองสโมสรบรรลุข้อตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าไคเซโดเองที่บอกปัดพร้อมบอกว่าอยากจะย้ายไปแค่เชลซีทีมเดียว ไคเซโดเนี่ยรอให้เชลซีบรรลุข้อตกลงกับไบรตันและล่าสุดครับโรมาโน่บอกว่าเชลซีเนี่ยจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยมูลค่าที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ โอ้โห ต้องมาตามว่าราคามันจะเท่าไหร่ครับเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์นะครับ ก็คือว่าข้อเสนอเนี่ยจะต้องแพงกว่าที่ลิเวอร์พูลยื่นให้อย่างแน่นอน แม้ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ปิดตายกับดีลนี้ครับ และเป็นทีมเดียวที่ไบรตันได้ยอมรับข้อเสนอไป แต่เชื่อว่าโอกาสของลิเวอร์พูลเริ่มริบหรี่เต็มทีนะ อื้อหือ ต้องมาตามยาวๆครับ ดีลนี้มันลุ้นกันหนักๆเลยว่าจะเป็นเชลซีไหม ที่จะได้เป็นอีกทีมที่ตอบรับข้อเสนอจากไบรตันแล้วเอาตัวไคเซโดไป แต่ใจนักเตะเนี่ยไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วนะครับ